สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะสำหรับเช้านี้นะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะ อากาศก็ยังไม่ร้อนมากนะคะทุกคนพี่นาก็ ออกตัดกระถินให้สมุนในฟาร์มค่ะทุกคนไปเรื่อยๆเนาะแวะจิบกาแฟตรงโน้นตรงนี้นะคะ แล้วพี่นาก็มาเจอคาเฟ่แห่งหนึ่งนะซึ่งอยู่ติดกับถนนนะคะแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยบอกเลยถูกใจพี่นามากๆเลยค่ะ หนองนาคาเฟ่ค่ะทุกคน ต้นไม้ร่มรื่นร่มครึ้มนะคะ โอ้โห มองไปนี่แบบว่า ถ้าจะเย็นมากๆเลยแหละ พี่นาก็อดที่จะแวะเข้าไปไม่ได้นะทุกคน นี่ดูสิบรรยากาศเป็นยังไงล่ะ พันไม้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราเข้าไปจิบกาแฟด้วยกันดีกว่า เข้าไปก็ดูพันไม้ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน มีทุกอย่างเลยนะผลไม้ที่ถูกใจพี่นาก็คือทุเรียนค่ะทุกคน เขาติดราคาไว้นะ 90 บาท ทุเรียนสวยๆทั้งนั้นเลย ยังมองหา พ่อค้าแม่ค้าไม่เห็นนะคะ สงสัยจะอยู่ในสวนค่ะ เพราะว่าสวนเขากว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราชมต้นไม้ไปเรื่อยๆก่อน มีกระท้อนปุยฝ้าย มีผลไม้อะไรที่แบบว่าโอ้โห เดี๋ยวเราให้ฝนมาก่อนนะ พี่นาจะต้องมาซื้อไปปลูกที่สวนอีกค่ะ นี่ดูสิ ร่มรื่นมากๆเลยเนี่ย ลมพัดเย็นสบายค่ะทุกคน เจ้าของหนองนาคาเฟ่แห่งนี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านนะคะเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าผู้ใหญ่ปกรณ์นะคะทุกคน ตรงนี้เขาเรียกว่าอบต.เนินขี้เหล็กนะคะ บ้านหนองขี้วัว อำเภอลาดยาวนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สำหรับใครที่จะเดินทางไปกำแพงเพชรนะคะ สามารถแวะได้เลยค่ะ อยู่ซ้ายมือนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ติดกับถนนนะคะ หนองนาคาเฟ่นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะพี่นาก็ขอคำแนะนำนะในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะสำหรับมือสมัครเล่นอย่างเราๆเนี่ยซึ่งไม่เคยปลูกทุเรียนมาก่อนเลย ไม่ใช่เป็นเจ้าของสวนด้วยนะคะ แต่ว่าอยากจะปลูกทุเรียนสักต้นสองต้นนะเอาไว้แบบว่าไงอะ เอาไว้ให้เขามีลูกให้เราได้ตื่นเต้นเนาะทุเรียนหมอนทองเนี่ยโหถ้าเราปลูกมีลูกได้เนี่ยโอ้โหคงตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะคะพี่นาอยากจะปลูกนะคะแต่ว่าปลูกไม่เป็นเดี๋ยวเราไปฟังผู้ใหญ่อธิบายนะให้เราฟังเนาะ
อยู่บ้านหนองขี้วัวนะครับอำเภอลาดยาวก็นครสวรรค์ขาขึ้นไปเชียงใหม่นะครับจากนครสวรรค์30 โล
จ้ะ
ครับอยู่ซ้ายมือ
จ้ะ
ก็จะเขียนมีป้ายว่าหนองนาคาเฟ่นะครับเป็นร้านกาแฟเล็กๆเนาะ
ร้านกาแฟเล็ก
ใครหิวกาแฟหรือสนใจจะดื่มกาแฟก็ เชิญได้นะครับมาทานกาแฟเสร็จแล้วก็ดูต้นไม้
ๆต้นไม้หลากหลาย
นะครับดูต้นไม้ไปด้วยเนี่ยราคาของเราก็ไม่แพง
ไม่แพง
นะครับก็อาจจะถูกกว่าที่อื่นด้วยซ้ำไปนะครับยังไงก็สนใจก็ มาเที่ยวหานะครับบ้านหนองขี้วัว
จ้ะ
นะครับ
หนองนา คาเฟ่เนาะ
หนองนาคาเฟ่ก็ถือว่าเป็นกาแฟร้านกาแฟเล็กๆนะครับแล้วก็ดูต้นไม้
จ้ะจ้ะเล็กๆแต่ว่าบรรยากาศนี่แบบโอ้โหดีมากเลยค่ะ
ครับ ข้างหลังก็เป็นสวน
สวนกว้างใหญ่มากเดี๋ยววันหลังพี่นาจะพาชมอีกทีเนาะ
ครับครับ
จ้ะเดี๋ยวจะให้พี่เขาแนะนำวิธีการนะ
ครับ
ปลูกทุเรียนนะคะเดี๋ยว
ครับครับ
เพื่อนๆดูทุเรียน
ทุเรียนนะครับทุเรียนนี่เราจะดูว่าทุเรียนสมบูรณ์อวบนะครับต้นไม่ใหญ่มากนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ
เนี่ย
สมมุติว่าเราที่จะปลูกนะครับเราต้องพูนดินนะครับพูนดินให้สูงอย่างน้อยนะครับศอกหนึ่ง นะครับผสมดินด้วยขุยมะพร้าวหรือว่าแกลบดำนะครับหรือเศษใบไม้ต่างๆนะครับแล้วก็ถ้ามีหินเกล็ดเล็กๆนะครับก็ผสมไปด้วยเพื่อให้การระบายน้ำดีนะครับเสร็จแล้วก็ ใช้มีดนะครับแล้ว คมๆผ่าข้างล่างออกนะครับแล้วคลำดูนะครับคลำดูว่า จากลำต้นที่ตรงมานะครับมันจะขดตรงไหนนะครับตัดตรงขดเลยนะครับเมื่อตัดขดเสร็จแล้วนะครับ
อือฮึ
ระวางนะครับการวางต้นไม้เนี่ยให้ต้นเนี่ยเอนไปข้างหลังนะครับเพราะว่าแดดตอนเช้าเนี่ยอ่อนๆมันจะได้รับใบนะครับพอแดดแรงปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่าเนี่ยมันจะบังใบนะครับจะบังต้นไม้แล้วก็ พอปลูกนะครับขุดหลุม เอาแค่ปากพอดีนะครับขุดหลุมลงไปแค่มิดปากพอดีอย่าให้กลบโคน
อือฮึ
นะครับแล้วก็ใช้ไม้ ยึดซะหน่อยกันลมนะครับ
ยึดจ้ากันลมโค่นล้มเนาะ
ทางที่ดีถ้าเราปลูกทุเรียนถ้าเป็นสวนที่เหมาะสมก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราปลูกตามบ้านเราเนี่ย
จ้ะ ตามบ้านเรา
เอาใกล้ตัวดีกว่าเพราะครับเราจะได้เห็น
เอาใกล้ตัว จะได้ดูแลง่ายเนาะ
เราจะได้ดูแลง่ายนะครับอันเนี้ยเห็นแล้วนะครับแค่ปลูกเราก็ตื่นเต้นแล้ว
อือหือ อันนี้หมอนทองนะคะ
นะครับ หมอนทองครับหมอนทอง
พี่นาจะบอกว่าถูกมากๆเลย90 บาท แล้วหลากหลายนะผลไม้ของเขาเนี่ยโอ้โห
ครับ แล้วก็
พันไม้เยอะแยะเลย
ครับแล้วก็ต้นขนาดนี้เป็นต้นที่น่าปลูกเพราะรากยังไม่ขด
อ๋อ
รากยังไม่ได้เวียนนะครับรากลำก็ไม่ได้ขดมันเป็นปลูกนี่ถ้าดินดีๆอะไรดีๆแป๊บเดียวนะครับ
อ๋อ จ้ะ
แป๊บเดียวก็โตแล้ว
เป็นแล้ว สนใจมาก
ถ้าผ่านปีแรกไปได้ก็โอเคแล้ว
โอ้โห
ปีที่สองก็
ตื่นเต้น
ดูแล้วน่าชื่นใจ
จ้ะจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวขอไปดูสถานที่ว่าจะลงตรงไหนแล้วยังไงเดี๋ยวพี่นาซื้อแน่นอนเลยค่ะชอบมากเลยเนี่ย
ครับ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 ขอบคุณมาก
จ้ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะ
อ อกรายการเลย
จ้าขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ออกรายการเลยครับครับเราดีครับ
หลังจากที่จิบกาแฟไปสักพักหนึ่งนะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะก่อนกลับนะท่านผู้ใหญ่ปกรณ์ก็ ตัดมะม่วงในสวนนะคะสดจากต้นเลยนะให้พี่นายอีกด้วยนะเพราะว่าสุกเหลืองคาต้นเลยค่ะทุกคนผู้ใหญ่บอกว่าไม่มีเวลาจะทำอะไรเนาะเพราะว่าสวนแก20กว่าไร่ทุกคนที่เห็นเนี่ยลึกเข้าไปอีกนะประมาณ20กว่าไร่นะโอ้โหดูแลไม่หวัดไม่ไหวแล้วท่านผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้ปลดเกษียณด้วยนะชงกาแฟเองด้วยทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะโอ้โหบอกเลยนะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะก็ขอขอบคุณนะท่านผู้ใหญ่ปกรณ์นะที่ให้การต้อนรับนะคะพูดคุยเป็นกันเองนะคะโอกาสหน้าจะไปอุดหนุนกาแฟใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ